เดิน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยใครไม่เกี่ยวยิงเลย
อะไรนะ
พวกเราเดินกันไปชิวๆกันดีกว่า
คือถ้าเป็นแอดมินเท่าไหร่นะ คือแบบอยากเป็นมาก
พันพันห้าสองพัน
โอ้ คือแบบตอนนี้อยากเป็นอ่ะโอ้เป็นแค่ผู้เล่นธรรมดาเนี่ย
เป็นแค่ วี ไอพีก็เฟียวแล้วพี่
มารับแล้วครับพัด
ทำไมทำไมเวทเวททำไม
เอ้า เรียกเขาไม่ทัน ไปเดี๋ยวพี่อุ้มเองดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเรื่อยๆขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวพี่อุ้ม เฮดโด
เขาเขาเขามาแล้วพี่เขาบอกบอกเขาเลยพี่
เฮ้ยเราเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งเขาไว้ดีกว่าเขาเขาหนีไปแล้ว
ผมอยากเดินนะพี่ผมผมอยากเดิน
เฮ้ยเองเองรอพี่แป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ
ครับครับ
เออหัวเนี่ยเปิดไม่ต้องเปิดไมออโต้พี่นี่
ไอ้เหี้ย
มันจะไม่เย็นว่าเปิดไมออโต้เนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วิ่งตามมาปล่อยเขาไปเถอะ เอาอะจังหวะนี้คือแบบ
นี่นี่ไงเขามาแล้วพี่พี่พี่หันหลังมาเลย
ไอ้ฟุกหนีไอ้ฟุกหนี
พี่พี่ไปส่งผมที่อ่ะอ่ะ
อ้าวเขาเขาหนีแล้วไม่เป็นไรปล่อยเราเราวิ่งกลับวิ่งฝั่งนู้นวิ่งฝั่งนู้นดีกว่าวิ่งฝั่งนู้นดีกว่า
ไปเราวิ่งกันชิว
คือคือตอนนี้เราเราแกล้งมันนะว่าแบบเอออยากอยากเป็นแอดมินแล้วเดี๋ยวค่อยเฉลยมันดีกว่า
ๆฝั่งนู้นมีพาวอยู่นี่นะ เอ้ยกระลาดกระลาด
ค่อยเราค่อยเฉลยมันว่าเราเป็นแอดมิน เออ
เฉลยคิดเหลือสิบนาที
ไปเร็วไปเร็ว ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
เขา
โอ้ขึ้นไม่ได้เอาขึ้นตรงนี้ได้ไหน โอ้เหนื่อยจัง แอดมินนี่มันวาร์ปได้ปะ
มันขึ้นอยู่กับราคาด้วยพี่แต่แอดมินมันต้องมันต้องทำ
โอ้
คือมันต้องเข้ามาเกือบทุกวันเลยมั้งพี่คือต้องเข้ามาเช็คนู่นเช็คนู่น เช็ค map เช็คโปรเช็คผู้เกียนเตะผู้เกียน
โอ้ โอ้โห โอ้โหไม่เป็นดีกว่าแอดแบบเนี้ย
ผมผมว่าเป็นแค่ วี ไอ พี อะดีแล้ว
เออยากมากเลยนะแอดมินนะ
มัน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 ต้องดูเซิร์ฟอะพี่
เออกูนี่แหละแอดมินไอเวย เดี๋ยวเจอกัน
เรียบร้อย เกือบเรียบร้อย
ไอ้พวกใหญ่พวกใหญ่ไอ้พวกใหญ่เดี๋ยวมันร้องเงี้ย เฮ้ยพี่ว่าเดี๋ยวพี่อุ้มดีกว่าไป
ลุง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 
มาจังหวะนี้จะเฉลยละ
ทำไมเป็นตอนเช้าอะไรลุงมันจะได้ไม่แสบตา
ไปแล้วนะฟุกไปแล้วนะ
แล้วลูกน้องเลิฟ
แล้วลูก
เฮ้ยมันไม่สงสัยเลยเหรอ เฮ้ยมันเงียบกริบเลยอ่ะ
มันอึ้งอยู่เปล่ามันอึ้งอยู่
เฮ้ยฟุกมันเงียบเลย
มันอึ้งอยู่
พาวพาวไปทางไหนอะ
เอ่อฮะ พี่ทำทำไมพี่บินได้
ไม่สงสัยเลย
พาวพาวอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันถามว่าทำไมพี่บินได้วะ อันนี้อันนี้พาวอยู่ไหนอะผมหาพาวไม่เจออะ ไอ้เหี้ย กูต้องไปพาวอะเอ้ยเอ้ยล้างรถล้างรถ
สู้สู้ครูภาษาไทย
เรียกอะไรพวก มาเปิด เฮ้ยมันเงียบเลยฮัลโหลนาย
ครับครับ
พาวอันนี้ปะพาวนี่คือนี้ปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ผมไม่ใช่
แข่งเอ็นแม็ก
ไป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 
พี่ครับแต่แต่ตรงนี้มารับรถได้ แล้วก็ขี่ไปพาวไปเอารถ
สองสาม
เอารถเหรอเอารถเหรอเอารถเหรอมึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่ อุ้ยรถนี่แรงปะเนี่ย
เวทแล้วเวท
รถนี่แรงปะ
ไม่ครับ
เอ้าหายอีกแล้ว นายมานี่หน่อยดิ
ฮะพี่
ปกติ ปกติมันมีรถไอ้นี่ที่มันบินได้ปะ
มีครับ
พอดีไปดูช่องช่องหนึ่งมาแล้วมันมีด้วยอยากได้มากเลย เซิร์ฟที่นี่เขาเขาขายกี่บาทอะ
แต่หนึ่งจำ ไม่รู้ครับแต่ ผมอยากรู้อย่างหนึ่งทำไมพี่บินได้
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมันพี่พี่เคยเจอโปรแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากโปรอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยมันงงว่ะไอ้ฟุกมันงง
เวนเอ้ยไม่รายการถนน
โอ้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วยผมไปด้วยผมไม่มีรถ
เดี๋ยวเราเฮ้ยเดี๋ยวเอาจี
ชิปอีลงลงชิปอีให้
ที อาร์เอาเอ้ย เอา บี เอ็ม ดีกว่า เอช พันอ่ะ
ลงสิ
ขึ้นมา
แต่ลองลงดิ
ขึ้นได้ปะ
รถกูอะ
นายขึ้นได้ปะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ลงรถก่อนเดี๋ยวผมขอทำอะไรก่อนแป๊บหนึ่ง
ขึ้นมา
บ๊ายบาย
เข้าเข้าสควอตพี่ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับพี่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 ลงรถก่อน พี่ลงรถแป๊บหนึ่ง
อ๋อชิปอี
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะไม่ชิปอีอ่ะ เฮ้ยพี่ขึ้นได้พี่ขึ้นได้ ขี่ไปเลยขี่ไปเลย เอาวะแกล้งเด็กนี้หน่อยแล้ววะ เลขหนึ่งแปดนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันขี่แล้วแบบ เราค่อยดึงมัน ไปเลยไปเลย <laughs> เย้ โหดูขับรถดิ นายขับรถเงี้ยโห
ไปเลยพี่
เมื่อกี้ทำไมขับรถแบบนี้
เออมัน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 เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะพี่
เกือบตาย
อืม
เอาอีกสักรอบอีกสักรอบ
ว่า
น่ะ เอาอีกแล้ว ลงอีกแล้ว ขึ้นมา อย่าลงสิ
มันเด้งอะพี่
เฮ้ยใครอะ เอาเลยปะเอาเลยปะ เอาเลยปะเอาเลยปะ
ใจเย็นๆนั่นนะผมผม
มันหายไปไหนแล้วไม่รู้
mark ไปแล้วพี่
โอเคมัน
รถรถสีส้มๆอ่ะพี่
หายบางอันนี่หว่า โอเคครับผมครับผม
อ๋อ
ครับเอ้ยผิดคัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขึ้นมาใหม่
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขึ้นขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
แล้วไม่ต้องบอกบอกขอดูรถก่อนว่ารถผมอยู่นี่เปล่า
ไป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  โอ้ย
พี่รถผมอยู่เนี่ย
เท่ ไปไปขอขับนะขอขับนะ เอาวะ เด็กนี่มาวะ
เอาเลยครับพี่
อยากเกลียดเด็กนั่นก็มันว่ะ
พี่เจมส์ เจมส์เจมส์
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดิ น้องน้องขึ้นมาเร็วว่าไงว่าไง
ไม่ไม่เดี๋ยวผมผมเอาอีกคันได้
ขอรถคันนี้ไปได้ปะ
ฮะ
รถผมอยู่กะลาดอ่ะขี้เกียจไปเอาละ
รถกระลาด
เออขอรถไปกะลาดคัน เอาเหี้ยตกแมว
น้อง น้อง
ครับครับ
อยากรู้ป่ะ ว่าพี่เป็นใคร
เป็นไรอะพี่
เอ่อมานี่ดิ บอกบอกเขาไปว่าพี่เป็นใคร
พี่ พี่พี่พี่
อะไรนะ
บอกบอกเขาไปว่าพี่เป็นใครเนี่ยบอกน้องข้างหลังเนี่ย
แอดมินอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยบอกน้องคนเนี้ยไป
เองอะ เป็นคนธรรมดานะ
บอกตรงๆเลยบอกตรงๆเลย
ใช่เหรอ
คือเขาเขาไม่รู้ว่าพี่คือพี่ทำทุกอย่างเขาไม่รู้ว่าพี่เป็นแอดมินเลยนะ
ผมผมผมนั่งงงอยู่เฮ้ย อะไรวะอยู่อยู่ดีๆก็บินอยู่ดีๆก็ทำนู่นทำนี่ผม ผมเพิ่งอยู่
อ่ะ ขึ้นมาใหม่ หน้ารถนั่นเอาไปเลย
โอเค
โอเคพี่
รู้เรื่องนะ
โอ้ โอ้
รู้เรื่องนะ
โอ้ โอเคครับ คือคือคือผมกำลังงงอยู่ว่า สรุสรุปพี่เป็นใครกำกำลังงงอยู่ กึ่งโปรหรือว่าเขาเป็นแอดมินหรือว่าเขาหลอกถาม
พี่เป็นแอดมินแล้วพี่ทำคลิปแนวแกล้งคนไง
โอ้อันอันนี้ไม่เรียกแกล้งอันอันนี้เรียกเรียกเรียกงง
<laughs>
มัน มัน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 ไม่ได้แกล้งเลยพี่มันงง
เฮ้ยข้อมูลเต็มเลยนี่ โอ้โห
ข้อมูลอะไรพี่
ข้อมูลแบบเออ Discord เออเป็นแอดมินเท่านู้นเท่านี้กี่บาทกี่บาทโอ้โห
เป็นไงล่ะ แหมขายของโดยตรง
อืม คือแบบพี่ทำคลิปไง ทำคลิป
อ๋อเป็นไงล่ะ ด้วย
รู้แล้วใช่ไหมทีเนี้ยว่าใครเป็นใครเป็นแอดมินเนี่ย
โอโอโอเคโอเค แหมขายของให้ฟรี
<laughs>
แหม โคตรสุด
เฮ้ยพี่พี่ปืนเอา
ใครสนใจก็มาเล่น
พี่พี่เอาปืนมาจากไหนอ่ะอ๋อพอดีโปรมันมาแล้วแบบมันเสกของเข้าตัว
กำกำลังงง เสกเสกของกูว่าแปลกๆมัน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 ไม่น่าใช่แล้วแหละ
เฮ้ยแต่มันเคยมีมันเคยมี
มันมันมันเออมันมันเคยมีโปรพี่
เออ
เรียบร้อยครับสตันแดก
โดนแกล้งแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ใครคนไหนไกลนะเนี่ยแอดมินเนี่ยเลย
กำกำลังมึนอยู่ชิบหายละแอนแอนชิบหายละ กู
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เออเออวิญญาณโอ้ขขขนาดคนที่มันจะยิงพี่มันยังไม่รู้เลยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้รู้ป่ะไอ้รถไอ้รถแอ็กแม็กที่มาขี่ข้างๆเราคือใคร
ใคร
น้องพี่เอง
หน้าม้ากันเหรอ ฮะ หน้าม้าเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
ปิดคลิปมันปะปิดคลิปมันนะ
โอเค
อ่ะปิดเลย
ใครใครสนใจก็มาเล่นเซิร์ฟนี้กันแล้วก็มาซื้อ วี ไอ พี ที่โปรโมทไป ขอบคุณครับ
เน็ต ปิดคลิปช่องให้ด้วยปิดคลิปช่องอ่ะช่อง
มิว
YouTube อ่ะ
มิวมายังมิว
ฝากกดอะไรบ้างอ่ะบอกไป
ไป ฝากฝากฝากกดไลค์แล้วก็ dislike ที่แกล้ง
เดี๋ยว
อยู่อยู่อยู่ไหนอะ
โอเค
กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอามา อ่ากด subscribe แล้วก็ dislike ด้วย
มัน <laughs> กดกระดิ่งด้วย
โอโอเค
เออ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนไปละ
ครับ
มันเว้ยวันนี้มันแก๊งเด็กอ่ะ ไว้รอ อี พี หน้าแล้วกัน
ดึง